นี่โรงงานถมที่ครับ3 ไร่ เคลียร์ริ่งก่อนถม ขนรากไม้ไปทิ้งก่อนนะครับ
แปลงใหญ่ครับแปลงใหญ่
แปลงใหญ่ราคาย่อมเยาครับ
ราคาย่อมเยา
6 ล้อเที่ยวละ50 บาท
ครับไม่เป็นไรครับ ทำได้ก็ทำครับ ทำอะไรก็ทำครับ
เท่าไหร่ก็ต้องรับครับ หน้านี้ หน้าฝนงานไม่มี ก็ได้เลี้ยงทีมงาน
ลูกน้องก็ถามหาแต่งานได้บัตร ยามมีงานบ่อยากเฮ็ดอ่ะ
งานมีงานบ่อยากเฮ็ดครับ โอ้แลนดีมันให้วะ120ไหม แลนดีมันให้วะ
เนี่ย
เออ
เกียร์เดิม
จะเดิมมิสโลเอาละ
วันนี้
ไม่ได้เบ่งหรอก
ตกแต่งแล้ว ที่มันดอนอ่ะ
เห็นแล้วร้อยไปแล้ว เปลี่ยนเกียร์3เกียร์2เสื้ออะไรบน6,000
เปลี่ยนเกียร์สองเกียร์สามเกียร์
แม่น
โอ้
เฟืองเกียร์3แล้วก็เฟืองเกียร์ร่วมเกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์3เกียร์4
เป็นมาแต่บ้านใดเนาะ
มาจากชุมแพ
บ้านใดในชุมแพเลยเตี๋ย
เอาเพิ่นซื้อต่อแม่นเพิ่นซื้อต่อมาจากชุมแพแหละเพิ่นตัดออกมาให้เลยไปซื้อ โอ้เรียนดี
ปลาขาวเตี๋ย
แม่นตาดำ
ปลาดำ
ปี46ปี46ใกล้จะขึ้นเป็น 130 เทอร์โบแล้ว
อ๋อปี 46 ปี46ก็รุ่นกับปีเดียวกันกับตัวนี้แล้วนะปี46อ่ะ
นั่นละกำลังจะขึ้นเป็นเทอร์โบ
ปีเดียวกันกับปีนี้แล้วปี46ขึ้นผู้ดีแล้วไหม
แม่นปีเดียวกันแล้ว คัสซีก็เยี่ยมอ่องอยู่ ซื้อไว้ใส่ก่อนนะ บ่มีรถเรียนอะไรหรอก เพราะได้แก้หินไปไกลเนาะนก
กับสันดานมันบ่อยากมา งานมีงานแต่ถามหาแต่งานงานบ่มี
เจ้าอย่างคือว่าไปเท
ข่าวข้อ
คือว่าไปเท เทใส่ เสียค่าด้วยนะเสียค่าด้วยนะได้ฝืนนะ ค่าตักด้วยได้ฝืนเนาะ
ดูครับหนู ไปดูครับตัวนี้ครับ
ได้กินบ่โอ้งูก็มี
โอ้ มันพวกอย่างนี้หนู สาดอยู่
หนู
ก็ ตีนมันไหม
หนูและงู มันอยู่ในบ้านไป
โคตรมันเลยฮะ
มันออกมาจากป่าไว้แล้วเนาะ
โอ้ยอยู่ในบ้านนี่ตอนนั้นก็ไปหากินอยู่ตัวแล้ววะ
ปิดคลิปไว้ก่อนนะครับคลิปหน้ามาดูตอนลงดิน